เป้านี่เป็นวิลเลียนลีราครับ ขณะที่ฝั่งของ
สำหรับในฤดูกาลนี้ที่ผ่านไป โอ้โห เพราะฉะนั้นเนี่ยต้องเร่ง speed นะครับชนะได้นี่ถีบตัวเองขึ้นไปได้อยู่กลางตารางเลยนะครับเอาครับอุทัยธานีบอมยาวขึ้นไปข้างบนเลยหมงตั้งอยู่ลากมา ออกไปให้กับทางมูริโลโยกตัดเข้ามาเข้าซ้ายแล้วยิงโอ้โหชนเสา โอ้โหยิงลูกนี้ได้เด็ดขาด
ตัวไปครับ เดี๋ยวดูอีกครั้งหนึ่งครับ มุมนี้สามารถยิงได้เลยครับตรงนี้ พยายามจะพุ่งไปปัดแล้วครับบุญเกียรติแต่ก็ชนเสาไปครับ เดี๋ยวดูอีกทีหนึ่งครับ
หยอดลูกนี้ออกมาทางด้านขวาเอาครับ ไหลต่อมาชิโกซี่เปิดมาโดนสกัดทิ้งออกไปได้ครับโดยเอมโบเน่ลีล่า สารัตดีต่อสวยเลยเอาครับเกี่ยวติดด้วยบอลมาจังหวะนี้มูริโลยิงโอ้โหผ่านหน้าประตูออกไป โอ้โหโอกาสของเขานี่
เลยครับบุญเกียรติ เดี๋ยวดูอีกครั้งหนึ่งครับ มูริโลได้โอกาสแล้วยิงลูกนี้คือพยายามจะยิงให้หนีมือของบุญเกียรติแล้วครับแต่มันหนีไปเยอะหน่อยครับ แต่กลายเป็นสุดท้าย
มีทางชิโกซี่นี่วิ่ง speed ขึ้นไปครับเอาละครับจังหวะนี้ของริคาโดซานโตสริคาโดเปิดมาจังหวะนี้ได้ยิงโอ้โหยืนขาตายไปแล้วครับแต่ลูกยิงลูกนี้
การเล่นลีกไทยนี่ยังไม่มาเลยครับริคาโดซานโตสที่ขึ้นมาทางริมเส้นแล้วครับทำทางมาอย่างสวยเลยครับคืนกลับมาแล้วกลายเป็นพยายามจะยิงให้หนีเข้าไป
ชิโกซี่ เปิดขึ้นหน้ามาได้สวยแต่ว่าจังหวะนี้จิโรนามัดล้มลงไปผู้ตัดสินให้ลุกขึ้น ยังไม่ที่เข้าไปตรงบริเวณบ้านท้าย ของจิโรนฮามัด มาทำสัญญาณว่าได้ดูและให้จุดโทษครับโอ้เป็นจุดโทษของอุทัยธานี FC นะครับ จิโรนฮามัด เรียกจุด แล้วย่องเข้ามาสัดเปียงเอ้าติดเซฟโอ้โห โอ้โหต้องชมเลยครับแพทริกเดโต้อ่านขาดเลยแล้ว
ยิงไปทางขวาของตัวเองเลยครับแต่เดโต้นี่เหมือนกับอ่านหน้าเท้าไว้อยู่แล้วนะครับพุ่งก่อนที่จะยิงนิดหนึ่งด้วยครับ นี่ครับพุ่งปัดเลยเดโต้เนี่ยอ่านก่อนแล้วแล้วพุ่งทัน
เอาครับมูริโลไหลต่อให้นพดลเปิดเข้ามากฤษดาโอ้โห แย่เท้านี่ด้วยซ้าย
ขึ้นเกมขึ้นมาครับก่อนที่ตรงกลางกฤษดานี่โอ้โห เหมือนจะโดนไม่ค่อยเต็มเท่าไหร่เลยครับ
เกือบใส่สกอร์ด้วยกันทั้งคู่นะครับอุทัยพระรายังทัน แต่ข้างหน้านี้ต้องรอก่อนนะครับให้เพื่อนไปประจำการเปิดเข้ามาลูกนี้โดนหมุนสกัดได้เข้าทางสารัตยิงด้วยขวาเล่นกันสั้นๆครับลูกเตะมุมฉัตรมงคล โยนย้อยมาลูกนี้โดนหมงสกัดมาได้ มาตรงถึงเส้นกรอบเขตโทษสารัตเก็บได้เข้าซ้ายชนคานเอาครับยังอยู่มงเข้ามาลีล่า
หนึ่งครับ เปิดมาเหมือนจะย้อยออกครับบอลไปเข้าทางสารสนธิสวัสดิ์นะครับได้ยิง ชนคานเต็มๆเลยครับ เดี๋ยวขอดูเหลี่ยมนี้ว่ามีปัดหรือเปล่าครับ
เอาครับไหลบอลคืนมากฤษดาให้ฉัตรมงคลแต่งเข้าซ้ายสายแล้วหยอดลูกนี้เข้าไปยิง 1-0 เลยครับสารัตสนธิสวัสดิ์ อ้าวแต่ว่ามีธงขึ้นช้าเพลย์แล้วเพลย์อีกนะครับอ้าวไม่เข้าครับ ไม่ได้ประตูนะครับ อ้าวแล้วครับลูกนี้จะหลุดไหมยังพยายามแต่งอยู่อองทู เปิดมาให้ชิโกซี่ชิโกซี่เข้าขวาแล้วยิงโอ้โห
โกซี่เอมบ้าครับ ไม่ล้ำหน้าแล้วโล่งๆเลยครับแต่ยิงเหินข้ามคานออกไปแบบงงๆเลยครับ
ของอุทัยในครึ่งแรก ไม่ทันแล้วครับ 0-0 ครับชลบุรีกับอุทัยธานียังทำอะไรกันไม่ 0นะครับ เหลืออีก45นาทีครับ มาดูว่าจะมีผู้แพ้และผู้ชนะในเกมนี้หรือเปล่าสวีเจอกับลาล่าลาล่าฉกบอลมาได้ลาล่าไหลต่อมาจังหวะนี้มูริโลกระชากเข้ากรอบเขตโทษมูริโลเข้าขวายิงตรงตัวของบุญเกียรติ
ยังตรง
ยิงก็ยิงหลุดข้ามคานออกไป
ดูอีกครั้งหนึ่งครับลูกยิงของมูริโลครับ พยายามจะแต่งหลบแต่
อยู่ครับชานรงค์ไหลคืนกลับมาฉัตรมงคลเปิดยัดมาลีล่าซัดโอ้โหติดบล็อกชานรงค์อีกทีนึงก็ข้ามคาน
ก่อให้กับตัวเองไม่ได้ครับ ยังติดบล็อกครับของเบรสฟอร์ดแล้วยิงของชานรงค์ก็แรงเกินไปอีกครับข้ามคาน
ไปข้างหน้าไม่ได้ กลับคืนมาก่อนครับตั้งกันใหม่กฤษดาเปิดพุ่งเข้าไปลีล่าโป่งโอ้โหติดเซลผู้จะเกียรติอีกแล้ว
ท้ายเนี่ย เจ้าตัวก็ไม่ได้โอกาสยิงเดี๋ยวดูโอกาสของลีรานะครับ คือวันนี้บุญเกียรติเองก็ปฏิกิริยาไวกับลี
ชานรงค์ไหลมาจังหวะนี้รัชตะทันรัชตะเปิดเข้ามาลูกนี้โอ้โห มงลูกนี้ไม่ตรงขอบครับ
สุดเส้นแล้วนะครับเปิดขึ้นมาของรัชตะครับ คือจังหวะที่เข้าถึงบอลเนี่ยอาจจะกะระยะผิดไปนิดนึงครับเลยกลายเป็น
มาเอาครับบินเนอร์ดักได้สวยเปิดยัดเข้ามาชินโกซี่ตวัดต่อมาฮามัดลูกนี้แต่งโอ้โหหาจังหวะยิงจนได้ 1-0 เลยครับโอ้โหจิโรนฮามัดทำประตูให้กับอุทัยธานีขึ้นนำชลบุรีไปแล้วนะครับ
พยายามจะเล่นเร็วแล้วโดนตัดครับ จ่ายมาชิโกซี่แล้วสุดท้ายจิโรนฮามัดมีพื้นที่ตรงกลางครับมีพื้นที่แล้วมาเรื่อยๆแล้วได้ยิงจบเลยครับโอ้โห
ตอนแรก
คือตอนแรกก็จะล็อกเหมือนกัน
ดูเหมือนยังได้อยู่ครับรัชตะ ออกมาที่บุคลีเปิดลูกนี้โด่งมาจังหวะนี้โด่งโดยพานุพงศ์ก็ข้ามขาหนีครับโอ้โห บอลยาวของอุทัยอ้าวครับตกมาลิคาโดซานโตสหลุดมาคนเดียวลิคาโดยกโอ้โหลูกนี้ ชิโกเซียวลงได้สวยอ้าวแล้วครับนนทพัฒน์ไหลมาให้ลิคาโดซานโตสลูกนี้ยก 2-0 เลยครับอ้าวธงขึ้น เอาครับเดี๋ยวดูก่อน
ยิงจุดโทษไม่เข้าได้นะครับในเกมนี้มีชื่อใส่สกอร์ครับยิงประตูที่2
ต้องชมนนทพัฒน์เลยครับให้ช่องนี้แล้วให้แบบน้ำหนักดีมากนะครับ เดปานไหลเข้าช่องโอ้โหโดนดักได้โดยบุคลี และก็ไม่ทันแล้วครับชลบุรีเปิดบ้านแพ้ให้กับอุทัยธานี FC ไป0-2นะครับ
ก็ได้2ประตู
ดูไทยลีกสดทุกคู่ทุกประตู อย่าช้ารีบสมัครเลย